กลับ เห็นบอกกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว
มันไม่ใช่กลับมา เอาจริง ๆ อะ พี่อยากจะบอกทุกคนมากเลย <chuckles> เราไม่เคยเลิกกันเลยเออ
ข่าวผิดใช่ไหม? อืม
อ๋อ
แต่ก็คือด้วยความที่พี่แท็คเขาเป็นคน character กวนๆเงี้ยค่ะเวลาตอบนักข่าวหรืออะไรมันอาจจะแบบ
เออ
อืม
บางคนเขาก็ตีความกันไปอะไรเงี้ย
เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ลงภาพนี่
เออ
ใช
ป่ะแล้วพอพี่แท็กลง่ภาพครบ
อืม
อืม
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยเหมือนครอบครัว
อืม
อืม
ค่ะ
กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริงอะไม่
อืม
ที่จริงลิ้นกับฟันมันก็มีบ้างครอบครัว
ครับ
อือฮึ
เนาะ แต่ว่าแบบเอาที่จริงเราตั้งแต่คบกันมาเนี่ย ไม่เคยสักครั้งที่จะแบบ เออ เลิกหรือ
อ่
อืม
อะไรกันเนี่ย ไม่ ไม่เคยพูดถึงคำนั้นเลยอะ
า
เออแต่ก็
ค่ะ
อืม
มีบ้างที่แบบแยกกันอยู่ อะไรอย่างงี้เหรอคะ?
ก็ตอนแรกเพราะว่า เพราะว่าตอนแรกอะบ้านยังไม่เสร็จ คือตัว ด้วยตัวห้องก็ยังไม่เสร็จหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อา
อืม
แล้วก็พี่แท็กก็ต้องทยอยขนของด้วยก็จะไปไปมาๆช่วงแรก
ครับ
อือ ๆ
อืม
จนช่วง ช่วงหลังๆพอบ้านเสร็จแล้ว แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆอะร้านกาแฟด้านหน้ายังว่างอยู่ก็เลยทำ
อืม
เป็นร้านสัก
ร้านสักไปด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคุยคุยกันไว้ว่าเอองั้นไม่ต้องไปไหนละ
อ๋อ
เวลาทำงานเสร็จอะกลับมาดูร้านเสร็จกลับเข้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ
ก็จะเป็นอย่าง
ก็
า
งี้ไป
คือเรียกว่าตอนนี้คืออยู่ในครอบครัวเดียวกันเรียบร้อย
ใช่ใช่ค่ะก็
เป็นการผูกมัดคุณสามี
อืม
เปล่าเขาอยู่ของเขาเอง
เออ
พี่ไม่ได้แบบ พี่ไม่ได้บอกเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออตอนที่คนเข้าใจผิดกัน อะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้มีคุยกับพี่แท็คไหมว่า เฮ้ย คนมันเข้าใจผิดไปใหญ่โตแล้ว
อ่า
อะไร
มีค่ะ แต่ก็แบบ คือด้วยความที่ตัวเบลเองอะ เบลก็ไม่มั่นใจว่าแบบ
อืม
เฮ้ย เพิ่งคลอด อ้วน
อืม
อืม
ก็อ้วน แล้วบางคนก็มาบูลลี่ว่าแบบ
เออ
เฮ้ย ทำไมเมียแทคภรัณยูแบบหน้าตาน่าเกลียดอะไรเงี้ย
อาๆ
เราก็แบบ เฮ้ย เราน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็รู้สึกว่าแบบ
อือๆ
เออ งั้นเธอไม่ต้องลงรูปเราหรอก
ก็เสีย self แสดงว่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เราก็เสีย self เหมือนกันที่โดน
เออเออ เราก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมต้องคาดหวังว่าการเป็น การเป็นภรรยาแท็กจะต้องแบบ
อา
โอ้โห ต้องสวยเบอร์ไหนอะไรเงี้ย
แล้วตัวพี่แท็กเองอะครับให้กำลังใจไงบ้างเพราะกับเรื่องอย่างเงี้ยพี่แท็กก็จะเป็นคนแบบออกมาปกป้องหรือต่อสู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะคือด้วยตัวพี่แท็กเองเขาเป็นคนแบบ เออ อย่าคิดมากเลย ข่าวก็คือข่าวอะไรเงี้ย เออ
ครับ
อืม
ด้วยความที่เบลก็บอกว่า เออ ตอนนั้นให้นมลูกด้วยมันก็ยัง
ครับ
อืม
อ้วน มันก็ยังแบบ แล้วเราก็จะทำอะไรไม่ได้กับหน้า กับอะไรก็ตาม
อืม
คือ คือเบลเป็นคนซีเรียสมากว่าแบบ ให้นมลูกคือต้องไม่ฉีด
อ
ไม่ฉีดโบื
อืม
ม
ท็อกซ์ไม่ฉีดแบบไม่ทำหน้า
อา
ไม่ทำเลเซอร์ ไม่ทำอะไรเลย
เออไม่เอาสารเคมี
คือระหว่างอะค่ะ
เอออย่างตอนที่
ใช่
ตอนนั้นที่มีภาวะแบบต้องเป็นคุณแม่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันมีความเครียดอะไรยังไงบ้างคะ?
อืม
มันเครียดนะ มันแบบ
อืม
มันทั้งต้องตื่นลูกสามชั่วโมงเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องมาปั๊มนมมาอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราเราก็รู้ตัวว่าเฮ้ย
อือ ๆ
เราค่อนข้างโทรม แล้ว
อืม
อืม
ตัวเขาเองเขาก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแค่นี้มันก็ดีแล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบโฟกัส
เออ
อืม
ที่ลูกก็ก็ happy แล้วเงี้ยค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยมุมแบบนี้คือคนไม่เคยรู้เลยว่าพี่แท็กเขามีมุมแบบ
เออ
ใช่ใช่
นี้เออ
อืม
คือด้วยความที่พี่แท็คเขาเป็นคนด้วย character เขาอะเนาะ
อ่า
ค่ะ
เขาก็ต้องอยู่ใน way ของแบบสไตล์ bad boy
อ่า
เอ
มอเตอร์ไซค์แก๊งๆอะไรเงี้ยเขาก็จะ
อๆๆ
อ่า
ไม่ได้มานั่งโฟกัสเอ้ยเมียจ๋าลูกจ๋าอะไรเงี้ยมันแบบมัน
เออ
เออ
ไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วกับภาพครอบครัวล่าสุดอะครับอย่างเงี้ยเรายอมใจอ่อนให้ถ่ายได้ยังไงครับหรือว่าไงหรือว่าเราโอเค
อืม
พร้อมแล้วไม่พี่แท็กบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเธอเนี่ยวันนี้แต่งตัวสวยๆนะเดี๋ยววันนี้จะถ่ายรูปแบบ
กับหุ่นเราแล้ว
อา
อ๋อ
อ่า
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเคได้ได้ได้แต่งแต่งตัวสวยก็ได้
แจ้งล่วงหน้า เออๆอย่างงี้ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็คือแบบไปด้วย
อ๋อก็เลย
ไปไปเป็นครอบครัว
กันใช้ชีวิตเป็นปกตินะคะ
ไปไปค่ะถ้าถ้าเดินตามเจเจเนี่ยจะเจอกันบ่อยมากเพราะช่วงทำร้านนี่คือจะต้องไปนั่งแหกแบบแบกของอะไรอย่างงี้กันทุกวัน
อา อ๋อ
แล้วตรงพี่เบลครับมีส่วนช่วยกับธุรกิจพี่แท็กยังไงบ้างเพราะเห็นว่าอันนั้นก็เป็นที่ของเราอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่คืออันนั้นนะคะเอางี้ในฐานะที่เขาเขาเห็นพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันทำอะไรได้เยอะ
อืม
พี่แทเขาก็เลยมองการไกลว่าเฮ้ยอีกหน่อยอ่ะพี่อยากจะทำร้านสักอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาจะเป็นสตูดิโอขายเสื้อมือสองขายรองเท้ามือสองอะไรของ
ตีพี่ตี อืม
อ๋อ
เขาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าซอยนั้นต้องคึกคักแน่นอน
ใช่ใช่ก็เลยก็เลยบอกว่าเออไหนๆมันก็ว่างอยู่เป็นปีแล้วก็เลยเช่าเราซะเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับแล้วเราเป็นพนักงานบัญชีให้กับเขาไหมครับหรือว่า
อืมๆ
เราเราดูแลโดยภาพรวม
อา
<laughs> เราช่วย support เฮ้ยอะไรแบบสมมุติว่าของวงของไหว้ขาดอีแม่ก็ต้องวิ่งไปซื้อ
อ่า
อ
ตลาดนัดให้อะไร
ครับ
ืม
เงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันถาวรแล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าต้อง
มันเป็นยังไงบ้างครับครอบครัวมันอบอุ่นหรือสมบูรณ์ขึ้นไหมครับพี่
อ่าอ่า
ที่จริงมันมันมันดีมาตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแค่แค่คนข้างนอกไม่ไม่เคยรู้มาก่อนแค่
อืม
อืม
นั้นเองแต่ว่าอย่างบางทีพี่แทเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ลงในมุมครอบครัวเขาก็จะลงใน
อืม
way ของผลงานอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าอยากจะให้โฟกัสเรื่องเรื่องงานเป็นหลักเนาะ
อืม อืม
แล้วตอนนี้ก็ก็เขาก็จะโฟกัสเรื่องลูก
อืม อ่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ลูกเริ่มเริ่ม
า
โอ้
เริ่มโตแล้วเขาจะตอนนี้ด้วยความที่เห่อร้านสักก็จะเป็นลูกคนที่สอง
โทน
อ่า
อืม
ช่วงนี้ก็จะไปกินไปหลับไปนอนอยู่ที่ร้านสักก็จะ feel นั้นนะคะ
เออตอนนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะในครอบครัวอะพี่
ก็ที่จริงไม่ค่ะช่วยๆกันดูอย่างเนี้ยวันนี้เบลทำงานพ่อก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
เออ อ๋อสลับกันเลี้ยงเลย
แล้วก็ดูใช่ก็ดูสตูดิโอไปด้วยแล้วก็เลี้ยงไปด้วย
อ่า
เออ
บางทีก็บอกว่าเออเนี่ยฝากซื้อนมเข้าบ้านด้วยนะ
ก็
เออๆๆ
<laughs> จะจะเห็นแทค ภรัณยูไปเดินซื้อนมอยู่ตาม shelf ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่ต้องตกใจนะคะ
ก็ก็เรียกว่าถ้าคนเข้าใจผิดอยู่ตอนนี้ก็คืออ่ะเข้าใจให้ถูกเนาะพี่เบลว่า
เออๆ อืม
ใช่ใช่ค่ะ
แบบเอ้ยจริงๆเป็นครอบครัวอยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้ามีอะไรไม่เคลียร์ถามพี่แท็กได้แต่สุดท้ายเบลก็ว่าก็ก็ก็เท่าเดิมอะค่ะ
เออ <chuckles> ไม่เคลียร์อยู่ดีเออจริงๆแสดงว่าเราสองคนคือไม่ได้แบบบังคับว่าใครจะต้องเป็นทางเช้าหน้าจริงๆใช่ไหมครับก็คือเหมือนเหมือนต่างคนต่างผลัดกันช่วย
เออ เออ
ไม่เพราะว่าเบลแค่รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยคือคือด้วย
กัน
S Park Hotel ตรงเนี้ยเบลก็ดูแลอยู่
อืม อืม
แล้วบางทีบางทีก็เบลก็จะบอกพี่แท็กเลยเฮ้ยวันนี้มีประชุมแต่เก้าโมงยันค่ำเลยนะ
เออ
เอองั้นป๊าดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
เออ
เขาก็จะรู้ว่าเออทุกวันนี้เขาก็ต้องเอ้ยวันนี้เขาต้องอยู่บ้านดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ่าก็เลยอ่ะ
อืมๆอย่างอืม
อ่า
อย่างความหวานนี่เราเติมให้กันยังไงบ้างครับพี่
ที่จริงเป็นคนไม่หวาน
ทั้งคู่เลย
ใช่แล้วพี่แท็กก็ไม่หวานแล้วอย่างอย่างวันนั้นที่เปิดร้าน
อืม
เปิดร้านคร่าวๆอะนะคะ ก็มีพวกเพื่อนๆส่งดอกไม้มาอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
ส่งดอกไม้มาเสร็จปุ๊บ
ไปสัก
เราก็เลยแบบ เฮ้ย ทำไมเนี่ยดอกไม้ช่อโตจังเลยอะพี่แท
เออ
อ่า
ก็บอก อืม ไม่ต้องอยากได้หรอก เดี๋ยวซื้อกระเป๋าให้แล้วกัน
โอ้
เออ
กระเป๋าดีกว่าก็เลยแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องลงไม้เอากระเป๋าแทน
อืมใช่ ประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่าเขาก็มีมุมที่แบบว่า
อืม
take care เราเรื่องจิตใจเรื่องอะไรก็เป็นปกติ
ใช่ ก็เป็นปกติ ก็ ก็ดีอะ ก็เป็นตั้งแต่มีลูกก็คือ soft ลงเยอะ แต่ก่อนเหมือนเหมือนจะเป็นผู้ชายอะเนาะโฟกัสแต่ตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เฟี้ยวๆหน่อย เออ
แต่เดี๋ยวนี้พอแบบ พอมีลูกอะไรเงี้ย ก็จะแบบเริ่ม เริ่มโฟกัสที่ลูก เริ่มอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ่า
คะแนนความเป็นสามีนี่ร้อยคะแนนนี่ให้กี่คะแนนดีคะพี่เบล
อืม อ่ะ ร้อยห้าสิบแล้วกัน
อ่
เกินเหรอ
ได้อยู่
าโอ้เพราะว่า
เหรอแต่ว่า perfect เลย
ก็ ถามว่าทุกวันนี้ก็ช่วย ช่วยได้เกือบทุกอย่างยกเว้นล้างก้นลูก
อ่
อ๋อ
อ๋อ
า
ถ้าเรื่องล้างก้นเนี่ยไม่เอา
เออ
ต้องเป็นแม่ทำเนาะ
เพราะว่าแม่ทำ เขา เขาเป็นคนเขาเป็นคนถือมากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขา
เขากลัวเหรอครับหรือว่า
อืม
ถ้าบอกลูกอึปุ๊บเนี่ย พี่แท็กวิ่งหนีแล้วนะ
อืมอืม
บอกทำไมอะป๊า ป๊ากลับมาดูลูกอึก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
บอกไม่เอาไม่เอารับไม่ได้รับไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วถ้าฉี่อะถ้าฉี่
เออ
ใช่
พอได้ไหมพี่เบลถ้าฉี่เอาฉี่ได้ยกเว้นอึอย่างเดียว
ได้ได้ค่ะใช่ใช่แต่ก็มีแบบ
อืม
อ๋อ
คุณพ่อก็ช่วยลูกอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็มี
เออ happy อย่างนี้นี่จะมีแผนคนต่อไปยังไงบ้าง
อ่า
อือ
ฮะ
ไม่ <laughs> ใส่
หือ <chuckles>
พัก
หัว
พักก่อนค่ะ
แล้วเหรอ
พักก่อน
อ่า
เออ กลัวเราตัวเราเองเรากลัวเรื่องรูปร่างความสวยเลยด้วยไหมหรือยังไง
คือด้วยความที่ช่วงให้นมอะค่ะ เบลค่อนข้าง
อืม
pressure เพราะว่าเป็นคนนมน้อย
อืม อ
อื
นมืน้อยเราก็ต้องตื่นมาปั๊มนมทุกสามชั่วโมงอะไรเงี้ย
ม เออ
แล้วมันค่อนข้างเครียดว่าแบบ
อืม
เออทำไมถึงไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อื
เออ ก็คนเดียวจอดเลย
ม
ก็เดี๋ยวว่ากัน
อ่
เออ
<laughs> แล้ว
า
เอา
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คุณพ่อด้วย
โอเค
อ่าโอเค
เป็นคุณโอเค